สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าค่ะ ต่างประเทศและอยู่ในประเทศพี่น้อง สุผู้สุคน พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า หมอกลงหลายหลายแล้วเด้อพี่น้อง อากาศหนาวมาแล้วจ้า ตะเว็นกำลังขึ้นพี่น้อง ตอนนี้เวลา 6 โมงเช้า สวยงามมากพี่น้อง บรรยากาศเย็นเย็นพี่น้อง หมอกหลายหลายพุ้นน่ะ หมอกปกคลุมทุ่งนา บรรยากาศสวยงามแล้วพี่น้อง หน้านี่หน้าหนาวแล้วเด้อนี่พี่น้อง หนาวแล้ว เนี่ยบรรยากาศยามมื้อเช้า สวยๆ พี่น้อง